การผูกขาดทุนลักษณะ ผูกขาด ของทุนนี่นะครับ ก็มาดู ต่อว่า วันนี้ ปัญหาใหญ่ของประเทศไทย คือปัญหาเรื่อง ระบบ การพัฒนา เศรษฐกิจของไทยเนี่ย วันนี้ เราอาจจะมองว่าโอ้ยดีถ้าใครเชื่อประยุทธ์บอกดีอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าใครไม่เชื่อก็บอกมันไม่ดี พูดไปพูดมาก็ต้องเถียงกันระหว่างสายสลิ่มเสื้อเหลืองกับสายฝ่ายคณะราษฎรฝ่ายประชาธิปไตย ระหว่างฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายค้าน วันนี้เรามาดูการนำเสนอ ของกลุ่มทุน ในญี่ปุ่น ท่านคงรู้จักนะครับ กลุ่มทุนในญี่ปุ่นนี้ ผมอธิบายนิดนึงก่อน คือ บริษัท ธนาคารทั้งหลายเนี่ยซึ่งถือเป็นฐาน ของกลุ่มทุนใหญ่ กลุ่มหนึ่งนะในประเทศไทยและในทุกๆรัฐ วันนี้พูดเรื่องเศรษฐศาสตร์การเมืองพูดเรื่องมองประชาธิปไตยมองปัญหาการเคลื่อนไหวมองการพัฒนาจากทุน อันนี้เป็นการจัดหนักสักทีนะครับเรื่องทุนนะ ธนาคารกรุงไทยธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารนี้ซึ่งเป็นธนาคารที่อยู่ในเครือข่ายหรือมีพระมหากษัตริย์มีหุ้นอยู่ในนี้ทั้งนั้นเนี่ย เพื่อให้ระบบทุนนี่ขยายตัว เขาก็มีตลาดหลักทรัพย์ ธนาคารเหล่านี้เขาก็ไปตั้ง บริษัท แยกต่างหาก นะครับเพื่อที่จะระดมทุนจากประชาชนไปซื้อหุ้น ในตลาดหลักทรัพย์ ในญี่ปุ่นเขาก็มีแบบเดียวกันคือเราเรียนแบบเขา บริษัทที่ผมจะคุยกับท่านนี้คือบริษัทโนมูระ โนมูระนี่เป็นบริษัทใหญ่อันหนึ่งนะครับ ของญี่ปุ่นของธนาคารญี่ปุ่น ที่มาดำเนินการ ขับเคลื่อนทุน ปรากฏว่า ท่านดูนี่ครับข่าว CNBC เขาบอกว่า โนมูระบอกว่า ทำไมประเทศไทย มันถึงมีรัฐประหารไม่หยุด แล้วนี่คือวิกฤตของประเทศไทยท่านเห็นหรือยังฮะ ความล้าหลังความไม่มีเสถียรภาพของระบบการเมืองไทย มันยึดโยงอยู่กับระบบ กษัตริย์ของเราด้วย เพราะว่าการรัฐประหารนั้นถ้าไม่มีพระมหากษัตริย์ลงนามรับรองแล้วเราก็มารัฐประหารไม่ได้ แล้วยิ่งมาวันนี้ สถาบันกษัตริย์ได้ทรงอำนาจมากขึ้นมาตั้งผู้บัญชาการทหารหมดเลยครับไม่ใช่เฉพาะผู้บัญชาการเหล่าทัพระดับผู้บัญชาการทหารบกทหารเรือทหารอากาศ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเท่านั้นแต่ลงไปตั้งถึงระดับ นายพันแล้วครับ เป็นผู้บังคับการกรมแล้วระดับล่างลงไปแล้ว ดังนั้น ถ้าการรัฐประหารจะเกิดขึ้นนี่ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่ได้รับความเห็นชอบจากพระมหากษัตริย์ โดยเฉพาะในกรุงเทพกรมทหารราบที่1กับกรมทหารราบที่11รักษาพระองค์ได้ถูกเขียนกฎหมายเปลี่ยนให้ไปขึ้นตรงต่อ วังเลยครับตามพระราชกำหนด ที่เข้าสภา แล้วพรรค อนาคตใหม่อภิปรายเรื่องนี้ เลยถูกยุบพรรคเลยเห็นไหมครับ นี่แหละเป็นผลโดยตรงเลยครับพูดกันอย่างนี้ดีกว่า ดังนั้นวันนี้ทหารราบสองกรมที่อยู่ในกรุงเทพนี้เป็นฐานกำลังสำคัญในการรัฐประหาร ถ้าเกิดการรัฐประหารขึ้นถ้าสองกรมนี้ไม่เอามันจัดการไม่ได้เพราะว่าทหารจากต่างจังหวัดกว่าจะเข้ามาต้องใช้เวลาและที่สำคัญคือทหาร ราบเนี่ยเป็น เหล่าราบนี่เป็นฝ่ายยึดก่อน การรัฐประหารจะมี3เหล่าใหญ่ๆอยู่ในกรุงเทพนะครับทหารราบสองกรมนี้ขึ้นอยู่กับวังแล้วปตอ. แล้วก็กองพันทหารม้าอันนี้ขึ้นอยู่กับวังหมดแล้วเดี๋ยวนี้ นะครับโดยเฉพาะผู้บัญชาการทหารบกนี่ถูกแต่งตั้งขึ้นจากวังโดยตรงเลย ดังนั้นการรัฐประหารจะเกิดขึ้น ก็ต้องเป็นเรื่องคำสั่งของวังหรือยอมรับของวังสั่งการโดยตรงอันนี้ยิ่งกว่ารัชกาลก่อนนะครับ รัชกาลก่อนก็มีอำนาจเช่นนี้แต่ว่าไม่โดยรูปแบบไม่ชัดเจน แต่นั้นผมถึงบอกว่าถ้าไม่ปฏิรูปนี่ยุ่งมากแล้ววันนี้ ข่าว CNBC เขาก็บอกว่า Why does Thailand have so many coups ทำไมมันยึดอำนาจกันบ่อยจัง แล้วการยึดอำนาจนี่แหละครับกลายเป็นต้นทาง ของปัญหา ที่ ทำให้พัฒนาการของไทยล่าช้า ผมไม่ได้พูดเองนะฮะอันนี้เป็นข่าวจาก ของโนมูระ ซึ่งเป็นบริษัทโบรกเกอร์ตลาดหุ้นใหญ่ชื่อดังของญี่ปุ่นที่มีสำนักงานในประเทศไทยด้วย ได้เปิดข่าวไว้ใน NBC นะครับ ว่าทำไมประเทศไทยจึงมีรัฐประหารและเป็นประเด็นสำคัญ ที่ทำให้การพัฒนาการของ ไทย จะล่าช้ากว่าทุกประเทศ ในภาวะวิกฤตโควิดขณะนี้ ตามเนื้อข่าวนะครับ โนมูระมองเศรษฐกิจไทยฟื้นตัวช้าที่สุดในอาเซียน เพราะการเมืองไม่แน่นอนมีการทำรัฐประหารบ่อย นะครับ ข่าวจาก CNBC เผยแพร่บทความ ที่สัมภาษณ์โนมูระ ถึงภาวะเศรษฐกิจไทยปัจจุบัน ขณะเดียวกันก็ได้เผยแพร่ มีคลิปวิดีโอด้วยนะครับ เผยแพร่ อันนี้ถอดมาเป็นข่าว นะครับ ว่าทำไมไทยถึงมีรัฐประหารบ่อยครั้งนัก เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี่ผมไม่ได้เอาคลิปวิดีโอมาถ่ายนะครับเพราะเดี๋ยวเจอปัญหาลิขสิทธิ์ เรื่องลิขสิทธิ์นี่เรื่องสำคัญนะครับผมไม่ได้เอาข่าวของ CNBC มาออกแบบ เอาหนังมาทีวีมาโชว์ท่านแบบเมื่อก่อนนะครับ เนื้อหาในคลิปเล่าถึงการรัฐประหารในไทยสำเร็จ 13 ครั้งล้มเหลว 9 ครั้งโดยอ้างอิงข้อมูลจากเว็บไซต์ New Mandala จากนั้นก็หยิบยกเรื่องของดร.ทักษิณชินวัตรที่ได้รับความนิยมถล่มทลายขณะเดียวกันก็เริ่มมีการแบ่งขั้วของประชาชนที่ชัดเจนขึ้นเป็นเสื้อเหลือง ฝั่งอนุรักษ์นิยมและเสื้อแดงฝั่งสนับสนุนประชาธิปไตย แล้วก็เนื้อหาก็มีการพูดถึงการขึ้นครองราชย์ของรัชกาลที่10นะครับ รายละเอียดก็คือ ให้ท่านทราบว่า เรื่องการรัฐประหารในประเทศไทยเนี่ย มันเป็นอุปสรรค ต่อการพัฒนาประเทศอย่างยิ่ง ที่ต้องเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวในเบรก3ผมจะมาเล่าเรื่องให้ท่านเห็นว่ามันมีแนวโน้มการรัฐประหารอย่างไร อย่าหาว่าเป็นการพูดรายสัปดาห์นะครับ เพราะมันมีกลิ่นมาเรื่อยๆแต่เราก็ประเมินตามคุณภาพตามปริมาณของมัน นะครับ สรุปแล้ววันนี้ สลิ่มทั้งหลายก็ตาสว่างกันได้แล้วนะครับว่าบ้านนี้เมืองนี้ ที่มันเจ๊งเนี่ย ก็เพราะไอ้ระบบกองทัพไอ้ระบบที่เราเป็นอยู่ขณะนี้นะครับที่มันรัฐประหารไม่หยุดไม่หย่อนไม่ได้ไม่ดีพอแก้ปัญหาไม่ตก วิตกว่าเดี๋ยว ผลประโยชน์ฉันจะถูกกระทบก็จะทำรัฐประหารเหมือนวันนี้ที่เพนกวินเขาก็ไปปราศัยแล้วก็พูดว่ากำลังจะมีข่าวอย่างนี้มา นายประยุทธ์ก็บอกว่า เอ้ยไปถามคนพูดที่ไม่มีหรอกรัฐประหารอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ดูกันแล้วกันครับแค่จะไปชุมนุมกันที่ สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ข่าวลือรัฐประหารลืมไปหมด ที่ผมพูดถึงตรงนี้ก็อยากจะให้ท่านมาเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ว่า ประเทศไทยวันนี้เนี่ยนอกจาก กำลังเป็นวิกฤตเศรษฐกิจ วิกฤตการเมืองซึ่งมีมาแต่เดิมแล้วไม่แก้ หรือแก้ไม่ตก แต่วันนี้มันพิสูจน์แล้วว่าเขาไม่แก้เขาต้องการให้แตกแยกกันอย่างนี้ ดังนั้นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างนี้ พูดได้คำเดียวว่า ขอโทษนะฮะ ความเป็นห่วงก็เป็นห่วง แต่อีกอันนึงก็คือมันก็สมน้ำหน้าดีเหมือนกัน10 ปีแล้วครับยังจะปล่อยให้มันมีวิกฤตอีก เราก็หวังว่าเปลี่ยนรัชกาลจาก9มาเป็น10พระองค์ท่านน่าจะเข้ามาแก้ปัญหานี้ ก็ไม่แก้ ความแตกแยกก็ยังดำรงอยู่ต่อไป ตามทิศทางที่คสช.ต้องการ แล้ววันนี้ก็พิสูจน์ได้ว่าวังก็ต้องการอย่างนี้เหมือนกัน ดังนั้นสถานการณ์มันก็ไม่เห็นอนาคตสิเมื่อไม่เห็นอนาคตเด็กเขา ก็เกิดความคิดขึ้นมาว่าถ้าไม่มีการปฏิรูปไม่มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ไม่มีการปฏิรูปสถาบันมันไม่มีอนาคตเลยมันเพิ่งมาถึงวันนี้ไง ดังนั้นจะว่าใคร ไม่ใช้คำว่าสมน้ำหน้าแล้วจะว่าใคร ผมถึงบอกว่าถ้าเรามีการแก้ปัญหาเสียตั้งแต่ต้น สร้างความปรองดองตั้งแต่ต้น นะครับ ผู้ลี้ภัยก็กลับบ้านกลับเมืองไปพัฒนาประเทศชาติกัน จบแล้วปัญหามันไม่รุนแรงอย่างนี้หรอก จนถึงวันนี้บอกให้ผมก็เสนอว่าให้ปลดประยุทธ์ก่อนเพื่อจะเอาใจประชาชนแล้วค่อยๆแก้ปัญหากันแก้ปัญหารัฐธรรมนูญบ้างปรับเสียสถาบันพระมหากษัตริย์ก็มั่นคงก็ไม่เอาอีก ดันมาปราบเด็ก ปราบเยาวชนก่อนอีก แล้วเก็บนายประยุทธ์ไว้ยิ่งเน่ากันใหญ่ วันนี้ก็มีการประเมินกันว่าวันที่2 ธันวาอาจจะมีการเอานายประยุทธ์ออก ผมว่ายัง นะครับ ผมพูดถึงตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะอะไร เพราะวิกฤตมันไม่ได้อยู่ประเทศไทย ขณะนี้วิกฤตของโลก กำลังมาใกล้ประเทศไทยเต็มทีแล้วครับ ผมพูดหลายครั้งคือวิกฤตในฮ่องกงและวิกฤตในไต้หวัน ความขัดแย้งระหว่างจีน กับอเมริกา ซึ่งขยายตัวจากขัดแย้งทางเศรษฐกิจ ขยายมาไปสู่การขัดแย้งทางการทหาร แล้ววันนี้มีการเลือกประธานาธิบดีใหม่ผมก็บอกแล้วว่ายังไงเสียไบเดนเขาได้เป็นประธานาธิบดีแต่นโยบายต่างประเทศของอเมริกาเขาไม่เปลี่ยน แล้ววันนี้ไบเดนยังไม่ทันขึ้นเลยครับ มีข่าวว่าปลัดกระทรวงการต่างประเทศของอเมริกามาลงนามในสนธิสัญญาร่วมมือกับไต้หวันแล้ว จีนก็ไม่พอใจสิครับ การลงนาม นี้เท่ากับว่า อเมริกาในสมัยทรัมป์ก็สนับสนุนให้ไต้หวันเป็นเอกราช แล้วจะมีความสัมพันธ์โดยตรงเพราะขณะนี้ไต้หวันไม่สามารถจะเป็นสมาชิก UN ได้ แล้ววันนี้ข้อตกลงที่เคยมีไว้ระหว่างจีนกับอเมริกาว่า ไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนนั้นดูจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วทั้งในตัวไต้หวันเองก็ไม่ขอเป็นส่วนหนึ่งของประเทศจีนขอเป็นประเทศใหม่ที่เรียกว่าไต้หวัน ที่ผมเคยพูดกับท่านมา เป็นระยะระยะแล้วว่าความขัดแย้งอันนี้กำลังจะลุกลาม แล้วถ้ามันเขม็งเกลียวขึ้นมาไหร่ มันก็จะกระทบมาถึงประเทศไทยแล้วประเทศไทยก็ป้อแป้อยู่อย่างนี้ แล้ววัง ยังมองไม่เห็นปัญหานี้ ยังจะปราบเด็กยังจะก่อวิกฤตอีก ไม่สามารถจะแก้วิกฤตได้โดยจะใช้วิธีการแก้วิกฤตท่านอาจจะบอกว่าเอ้าก็จะแก้วิกฤตนี่ไง แต่ด้วยวิธีการปราบเด็กในหลวงก็เสด็จไปที่นู่นที่นี่ ไปเรียกมวลชนปลุกมวลชนขึ้นมาให้มาเผชิญหน้าปลุกคนเสื้อเหลืองขึ้นมาให้มาเผชิญหน้ากับเด็กนักเรียนนักศึกษาให้ตีกัน มันไม่เละหรอกครับประเทศ ผมว่านายอนันต์ออกมานี่เขามองปัญหาออก หลายคนมองออกสมเด็จพระเทพก็คงรู้ครับ ผมเชื่อว่ารู้แต่ว่าไม่กล้าแสดงออกเพราะกลัวอำนาจ ของวังใหญ่วังหลวง แล้วใครจะมาพูดล่ะคะนี่ วันนี้มันเละเต็มที่แล้วนะครับ ดังนั้นผมอยากจะพูดอันนี้ขอให้ท่านช่วยกดแชร์กดไลค์ไปเพื่อให้ไปถึงหูประชาชนคนเสื้อเหลืองอาจจะฟังมากขึ้น นะครับสลิ่มที่เขามาแอบฟังก็จะได้ตาสว่างขึ้นไป ทหารที่อัดรายการเฝ้าอยู่นี่ก็อย่าเที่ยวมาแบนของผมเอาอัดแล้วไปให้เจ้านายเขาฟังด้วย ว่าวิกฤต ของโลกเนี่ยมัน จะเกิดผลกระทบอย่างแรงต่อประเทศไทย แล้วระบบ ที่มันพังทลายเปลี่ยนระบบใหม่โดยเฉพาะระบบที่ล้าหลังที่สุด ในการบริหารขณะนี้ ที่เราเป็นอยู่เนี่ยผมไม่ได้บอกว่าเจ้าทีเดียวนะครับ มันปนกันกับทหารกับเจ้าเนี่ย แต่ว่าในอดีตเนี่ย ระบบกษัตริย์ที่พังทั้งหลายเนี่ย เกิดจากวิกฤต ภายใน แต่ว่าเวลาจะพังเนี่ยมันจะเจอวิกฤตข้างนอกกระแทกเข้ามาด้วย ราชวงศ์โรมานอฟของรัสเซียที่พังเนี่ย นอกจากเป็นวิกฤตภายในอยู่แล้ว ที่ไม่พัฒนามีระบบเศรษฐกิจที่เป็นเขาเรียกว่าทาสกสิกรมีชาวนาเป็นทาสซึ่งยุโรป เลิกไปแล้วนะครับเมื่อ100 กว่าปีก่อนนี่ก่อนที่จะเปลี่ยนแปลง เกิดปฏิวัติใหญ่ในรัสเซียนี่เขาหมดแล้วนะแต่ในรัสเซียยังมี เกิดปัญหาวิกฤตภายในอย่างหนักมีการฆ่ามีการปราบปราม จนกระทั่งก่อนจะเกิดการปฏิวัติบอลเชวิกนั้น คุกรุ่นขึ้นมาหนักขึ้นมาขึ้นแต่ไม่จบครับยังไม่จบยังไม่พัง เจอสงครามโลกครั้งที่หนึ่งตุ้มเดียวพังเลย และอีกหลายจักรวรรดิครับระบบกษัตริย์ใหญ่ๆในเยอรมัน วันนี้เยอรมันที่ในหลวงเราไปประทับอยู่นั่นนะเมื่อก่อนมีระบบกษัตริย์ที่ระบบไกเซอร์เนี่ยนะพระเจ้าไกเซอร์นั่นนะเจ๊งตอนไหนนะ เจ๊งตอนสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง จักรวรรดิออสเตรียฮังการียิ่งใหญ่มากเจ๊งตอนไหนเจ๊งตอนสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ระบบกษัตริย์ ระบบกษัตริย์ออตโตมันจักรวรรดิ ในยุโรปนี่มีจักรวรรดิออตโตมันจักรวรรดิรัสเซียจักรวรรดิฝรั่งเศสจักรวรรดิ ออสเตรียฮังการีระบบกษัตริย์จักรวรรดิ เยอรมันเนี่ย ปรากฏว่าเจ๊งหมดช่วงและ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเจ๊งหมดเลยครับ แต่มันมีปัญหาภายในอยู่แล้วไง ผมกำลังมองปัญหาว่าวิกฤตของโลกขณะนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นจากเจตนาของเรา มันเกิดขึ้นเองจากกลไกวิวัฒนาการของโลก แต่ภายในของเราเนี่ยเรามีวิกฤต แล้ววิกฤตที่รุนแรงที่สุดก็คือไปกระทบถึงประชาชน คือความยากจน แล้วก็มีการปราบปรามอย่างหนัก มีการลอบสังหารอุ้มหายอย่างกรณีวันเฉลิมนี่เห็นไหม หรือกรณีของ คุณสุรชัยอาจารย์สุรชัยแซ่ด่านนี่ แล้ววันนี้กำลังจะเกิดในประเทศกำลังเฟะไปหมดเนี่ย ผมก็เลยอยากจะเอาข่าวนี้มาให้ท่านดูว่า เรื่องราวของไต้หวัน นี่ครับนี่ข่าวจาก The Guardian วันนี้ไต้หวันยังเดินหน้าต่อไป อเมริกาแม้เปลี่ยนประธานาธิบดีใหม่ คุณไบเดนยังไม่ขึ้นมา แต่ว่ากลไกของระบบของอเมริกาเขายังเดินหน้าต่อไปนั่นก็คือ วันนี้ The Guardian ก็ลงนะครับ ผมจะให้ท่านดูว่า The Guardian บอกสหรัฐกับไต้หวันเซ็นข้อตกลง5 ปี ร่วมมือกันทางด้านสุขภาพเทคโนโลยีและการทหารเพื่อตอกย้ำความเป็นหุ้นส่วนขณะที่ปักกิ่งก็คัดค้านอย่างหนัก นะครับ แล้วดูข่าวจากนี้นะครับ ดูข่าวจาก ราชสำนักข่าวของรัฐเองนะครับของอเมริกาเอง นี่ครับ US Department เขาก็ออกข่าวมาเช่นกันนะครับ US Department บอกว่าจุดเริ่มต้นการเจรจาร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างสหรัฐกับไต้หวัน ข่าวนี้ยืนยันแล้วนี่ถือเป็นข่าวใหญ่นะครับ เพราะเป็นการเปิดหน้าเต็มที่เท่ากับว่า อเมริกามาทำสนธิสัญญาทางการ ทหารสนธิสัญญาทาง ร่วมมือกันทางการแพทย์แน่นอนการแพทย์ก็ต้องเปิดหน้าอย่างเงี้ย แต่ว่าความสัมพันธ์ อันนี้บอกให้เห็นชัดเจนว่า เป็นความสัมพันธ์ที่ มีฐานะเป็นรัฐเอกราชแล้ว ซึ่งจีนไม่พอใจเรื่องนี้แน่นอน มันไม่ได้จบแค่นี้นะครับมันยังมีเรื่องการทหารตามมาอีกนะครับมีฐานทัพเรือของอเมริกาในภูมิภาคนี้ ข่าวอัลจาซีราดูข่าวอัลจาซีราหน่อยนะครับ ไต้หวันตั้งเป้าเจรจาการค้าหลังจบการเจรจาความร่วมมือทางเศรษฐกิจ Channel Asia สหรัฐไต้หวันเพิ่มระดับความร่วมมือกันทางเศรษฐกิจ การเจรจารอบใหม่ เห็นไหมฮะ ผมให้ท่านดูนะ นี่คือ ข่าวอัลจาซีรา แล้วนี่ ที่ย้ำหลายฉบับให้เห็นว่า ของจริงนะ โอเคนะ ของอันนี้ก็ของ Channel Asia ดังนั้นเรื่องไต้หวันเนี่ยครับ ก็ทำให้จีนไม่พอใจอย่างมาก ทำให้วิกฤตที่เรา เฝ้าดูอยู่ว่า เมื่อมีการเลือกประธานาธิบดีใหม่แล้วจะเป็นอย่างไร ก็บอกได้ชัดเจนว่า วิกฤตนี้ยังไม่จบ และไม่จบด้วย ที่ไม่จบเพราะอะไรเพราะจีนก็ประกาศเป็นเขต ทะเลจีนนี่เป็นเขตน่านน้ำภายในแล้วไปตั้งกองทหารแล้ว ที่หมู่เกาะสแปรตลีย์ แต่อเมริกาก็ถือว่ายังเป็นเขตน่านน้ำสากลอยู่ฉันก็ยังจะเอาเรือกองทัพเรือของฉันผ่าน และถ้าจะไม่ให้ผ่านก็ต้องใช้อำนาจทางการทหารก็จะต้องปะทะกัน ดังนั้นวันนี้ น่านน้ำทะเลจีนใต้ซึ่งเกาะนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เวียดนามเขาอ้าง ว่าเป็นของเขาด้วย ฟิลิปปินส์อ้างด้วย มาเลเซียอ้างด้วย หากมีการปะทะกันขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ แน่นอนแต่ขณะนี้ยังไม่ปะทะกันระหว่างจีนกับอเมริกาในทางการทหาร แต่ว่าปะทะกันทางการทูตแล้วปะทะทางการค้า ตอบโต้กันหลายรอบที่ผมบอกกับท่านยังย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ประเด็นคุกรุ่นระหว่างประเทศตรงนี้ จะกระหน่ำซ้ำเติมเข้ามาในประเทศไทย